แล้วก็มาดูใกล้ๆกว่านี้อีกนะคะ ปกติแล้วเนี่ยหมอนรุ่น King Series นี้นะคะ จะใช้วัสดุที่เป็นเม็ด microbead นะคะ ละเอียดละเอียดผสมกับโพลีเอสเตอร์เพื่อความนุ่มฟูนะคะ แล้วก็เพื่อความยืดหยุ่น แล้วก็ปลอกข้างในที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ปกติเขาจะใช้เป็นผ้ายืดเพื่อที่จะให้มันเคลื่อนตัวดีแบบนี้นะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ เฉพาะส่วนตรงหลังอย่างเดียวตรงนี้นะคะ เขาจะผสมผ้า2แบบ ก็คือด้านหนึงเนี่ยจะเป็นผ้าแบบนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ไม่ได้ยืดมากแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันคงรูปนะคะ เวลาเราพลิกตัวไปมาเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะมีความสูงขึ้นมาเล็กน้อย แต่ฝั่งที่สัมผัสผิวของเราฝั่งนี้นะคะ จะใช้ผ้ายืดหยุ่นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เวลาเรานอนแล้วเนี่ย วัสดุภายในเนี่ยเคลื่อนตัวรองรับหลังของเรา แต่ว่าไส้ไม่หนีหายไปนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการที่หมอนใบนี้มันฟิตพอดีกับสรีระของเรานะคะ ก็คือเวลาเรานอนแล้วเนี่ย มันจะทำให้ช่องว่างที่หลังของเรานะคะ หายไป ร่างกายเนี่ยก็จะแนบสนิทพอดีไปกับที่นอนนะคะ ไม่มีรูไม่มีช่องว่างเลย ดังนั้นนะคะ แรงกดทับของร่างกายเนี่ยก็จะถูกกระจายออกไปทุกส่วนเท่าๆกันนะคะ ไม่กดที่หลังมากจนเกินไป ไม่กดที่เอวมากจนเกินไป จึงช่วยลดอาการปวดเอวได้นั่นเองค่ะ